สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมในรายการ เค คิว ที วี นะ ผมแอดมินรัฐเอ็กซิสนะ โอเค ผมแอดมินคิว แต่ตอนนี้เล่นเป็นผู้เล่นนะ ต้องมาแจกคาโก้นะ กิจกรรมคาโก้นะ ดูนะ เราแจกสิบห้าโลกนะ โอเค รอสิบแปดจุดสามสิบก่อน โอเคไปเราไปวาร์ปอีเวนต์กันนะครับ อ่า เราไปวาร์ปอีเวนต์กันนะครับ โอเค นี่ เซิร์ฟมีน้อยนะ เลยมาอัดคลิปพักหน่อยนะ ไม่ได้คลิปนาน ของเก็บของ คนน้อยก็ดีนะ ไม่วุ่นวาย นี่ วี ไอ พี ถาวรนะ เติมสองร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็ของแถมอีกมากมายนะ โอเค งั้นผมขอตัดไปตอนที่มัน จะปาเลยนะ โอเค โอเคนะ แล้วก็มากันต่อเลยนะกำลังปาคาโก้นะ เน็ตผมแรงนะ เซิร์ฟไม่แลกหรอก อืม เน็ตกูแลก แลกซับเลย ค่อยปาไปต่อ
เน็ตแรงหรือเปล่า
อะไรครับไม่แบ่งครับไม่แบ่งครับมือไวได้ก่อนนะ เกี่ยวครับ
เก็บสกูต้องเก็บ
แน่ใจ
ต้องปาให้หมดก่อน เติมลื่นเกินนะ
อืม เฮ้ยขอขอของหน่อยชิวดี้ชิวดี้
โอเคเราก็ พอแล้วมั้งครับ เริ่มแหลกเริ่มแหลก
มันพูดอะไรของมันนะฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้
ทำไมมันได้น้อยอย่างวะกล่องอะไรกันนะ
ถ้าจะแจกครับก็ตัวครับ
เห็นโพสต์ในเฟซด้วยนะว่า
ตัว
ว่าไอเนี่ยแจกแจกคาโก้เยอะนิดนึงนะเยอะนิดนึงนะไม่เยอะมากใช่ไหมเยอะนิดนึง
เออเยอะนิดนึงเนี่ยนิดนิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปเก็บตรงนี้ก่อน เฮ้ยใครโยนของอะไรทิ้งวะ
ผมมันท้าทายอำนาจมืดเลย
วิ่งก่อนวิ่งแล้ววิ่งแล้วคาโก้ต้องเป็นของเรา อย่าอย่าแย่งนะเว้ยใครแย่งนะอย่าแย่งนะ
อ่าอ่า
ใครแย่งนะผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยไม่มีของอ่ะอย่าแย่งนะเว้ย
เฮ้ย
เนี่ยไอ้นี่มันแย่ง
มึงก็โดนแย่ง
โอ้โหย
ได้ไปแป้งหนึ่งกอง
คนอะไรมันใจดำขนาดนั้นวะ
ใจดำมันสั้นไม่ใช่ใจสีแดงหรอ
เฮ้ยนี่กระสุนซีโฟมาแล้ว
เออรอแล้วรอแล้ว เอ้ยได้เหมือนกันว่ะ อยากได้เซตปืนอยากได้เซตนี้ เออยังหล่นอีกเยอะ
มีแค่นี้เองเหรอวะคิว
ได้สองกล่องแล้ว
ไม่มีอีกเหรอมีแค่นี้เหรอ
ไม่แค่นั้นแหละ
แค่นี้วะโอ้โห เซิร์ฟระดับนี้ทำไมมันกระจอกนี้วะ
อะโธ่สั่งดูร้านอย่างเงี้ยทีดิ ไอ้เหี้ย
เอาไว้เซตบ้านคิวเอาปะ
เอาดิเอาหมดอะ
ไม่เอาดีกว่าปล่อยไป
เออจำไว้
บ้านเรารวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ซื้อจำไว้
บ้านเรารวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอาเฉพาะค่ะ
รวยเหี้ยไอ้สัตว์ปืนก็ไม่มีใช้
เอาเฉพาะเอาเอา เอาเฉพาะ ซี โฟร์ ก็พอ เอ้าโดนแย่งอีกแล้วไอทิวดิ
จำไว้
มันมันเหลือของอะไรไม่ให้เราวะของเขียวก็เอา
นี่นี่นี่เฮ้ยมันแย่งกันหมดเลย ใครมาเล่นก่อนแม่งโคตรโชคดีอะรวย รวยจริงๆนะ
ทำไมเขาใจเขาก็เข้าตัว
ไม่นะไม่ได้แจกคาโก้เข้าตัว
เอ้ยได้ ซี โฟร์ พูดผิดได้ได้กระสุน เอ็ม ซี
ช็อปพราย นะ แจกไปเลยคนละสองอัน
แจกเลยค่ะก็เข้าตัวอุ้ยเจ๋งอะแอดใจดีนะแอดใจดี
เออมันท้ามันท้า มันท้าก็จัดให้สักหน่อย
คิวมาเอาเหล็กกับไอ้นี่ละไอ้เนี่ย
อยากได้ไหมแปร
ไม้แปรมีอยู่ไหนสองร้อยห้าสิบอัน
อยากได้ไม้แปร
มีอยู่สองร้อยห้าสิบอันเนี่ยไม่เอาอ่ะ
ไม้แปร ไม้ ไม้แปรแลกแลกแลกคาโก้ใครเอามั่ง
เราเราเรา แล้วก็ไม่ให้ด้วยอย่างเงี้ยไม่
คาโก้เอ้ยไม้แปรต้องเยอะจริงๆนะ
เอามีแค่สองร้อยห้าสิบเอง
สองร้อยสิบไม่รับรับประมาณหนึ่งลูกห้ากองอะไม้แปร จริ
ลูกห้ากอง
งๆของเจงอันเนี้ยเอ้ยมันเก็บหมดเลยเหรอวะ เดี๋ยวเกิน เออแย่งกันเว้ย
โอ้ ย
แย่งกันเว้ยแย่งกันใครจะ ใครจะได้ ไอ้นั่นได้ เออมันมันเอาอีกเว้ยมันเอาอีก
แอดไปดิ
โอเคนะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะ
แอดใจป่ะ แอดใจป่ะไปอีกยี่สิบลูก
เอาอีกเหรอโอ้ทุกสัตว์เสียความทนโม่ใจเย็น กลับบ้านก่อน
เออคิวเดี๋ยวเอากลับบ้านหน่อย
เดี๋ยวต่อไปผมก็จะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทำคลิปฟาร์ม คลิป อี พี สองไงป่ะคลิปนะ
บ้านอยู่ที่ฟาร์มใหญ่เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่รีแล้ว ห้องน้อยอะห้องน้อยเฮีย
แล้วบ้านอยู่ตรงไหนตอนนี้
บ้านอยู่นอกแมพ
อ้าวรับพีพีด้วยดิคิว
รับทีพีมายัง
อย่าง
เอ้ย
โอ้ชิ เปิดพีพียังเปิดหน่อยเปิดหน่อยพีพีอ่ะ
ใจเย็นดิ จะเปิดให้โอเคไหม
เดี๋ยวจะยิงไอ้รัฐหนึ่งนาทีเนี่ยสามสองหนึ่งจัดการเลย
ยัง
เปิดแล้วบอกนะ
โอ้ เปิดแล้วเปิดแล้วละมั้ง
เร็วคิว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดจริงๆ โอเคนะมารีวิว
โอเค โหรับโหโทโท
มารีวิวกิจกรรมแค่นี้
เดี๋ยวพิมพ์จุดหน่อยพิมพ์จุด อ๋อชื่อนั่นเหรอทับทีพี กลับบ้านก่อนคิวกลับบ้าน เล็บจีเอ้า
กลับมาตั้งนานแล้วเนี่ย
พิมพ์ใหม่ดิคิวพิมพ์ใหม่ดิพิมพ์ใหม่พิมพ์จุด
อ๋อปรับเช้าปรับเช้าพี่เขา
ลบ ปุ๊บ x f วงเล็บปิด โอเค ทีพีไปละ
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยรับ
ปรับเช้าด้วย
ตึ๊ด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  กดรับไงวะลืมละ
ทับทีพี แอดมินอะไรวะ
ทีพีมาไม่ทำไมกดไม่เห็นได้เลย
โอเค พีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบหลุดอุ้ยอุ้ยจะหลุดจะหลุดใจเย็น ของน้อยอะของน้อยเดี๋ยว
ของน้อยจริงๆไม่ได้โม้
ของน้อยมากโคตรน้อย
ฟาร์มเองกับมือ
น้อยจริงจริง
ฟาร์มเองกับมือนะ
กับมือเลยเหรอไม่ได้ฟาร์มกับพี่แอดเหรอ
อืม ฟังในล็อกเลยล็อกเลยอ่ะ
แล้วก็
อุ้ยใจเย็น
ไม่มีกล่องปืนเหรอวะ
กี่นาทีแล้วแปดนาทีงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบายครับ